ส่วนซาตานที่อยู่ในโลกนี้ที่มันล่อลวงคนอื่นๆนี่นะ มันก็จะถูกมัดแล้วก็จะอยู่ในโลกนี้ครับกำหนดระยะเวลามัน หนึ่งพัน ปีครับและคนที่ตายแล้วที่บ่เชื่อและคนที่กำลังถูกไฟเผาน่ะก็จะถูกฝังอยู่ในโลกนี้ หนึ่งพัน ปีอ่าเอาเข้าใจง่ายๆกันเนาะ สวัสดีครับพี่น้องครับยินดีต้อนรับเข้าสู่การรับฟังพระเจ้าธรรมร่วมกัน ในวันนี้นะครับ ขอบคุณพระเจ้านะพี่น้องเนาะที่พระเจ้าให้เรายังมีชีวิตอยู่มีลมหายใจและได้ตื่นมาต้องการสิ่งจำเป็นต่างๆนะพระองค์เตรียมให้เราหมดละเราต้องไปพระวักพระวงนะพี่น้องเนาะ ครั้งที่แล้วตอนที่สิบเอ็ดนั้นได้อู้ถึงเหตุการณ์เมื่อพระเยซูเสด็จกลับมาในครั้งที่สองแต่ตอนที่สิบสองนะครับก็จะอู้ถึงเรื่อง หนึ่งพัน ปีครับ หนึ่งพัน ปีของผู้เชื่อพระเจ้าที่อยู่บนสวรรค์กับพระเยซูคริสต์นะครับเนาะเขาจะเนี่ยอย่างเขาจะมีอย่างประล่ำใน หนึ่งพัน ปีที่เขาจะอยู่หันนะครับพี่น้องครับ ในบทเรียนก่อนในตอนก่อนๆพระเยซูได้เสด็จเข้ามาในโลกนี้เป็นครั้งที่สอง พร้อมกับเราทูตสวรรค์มากมายนักขนาดมาฮับเอาคนติดเชื่อพระเจ้าที่มีชีวิตอยู่และคนที่ตายแล้วก็ฟื้นแล้วก็เปลี่ยนร่างกายใหม่แล้วไปอยู่สวรรค์อ่าอันนั้นนับหนึ่งเลยไปอยู่สวรรค์ก็นับวันที่หนึ่งเลยอ่าแล้วก็นับไปนับไปนับไปเนาะอ่านับจะได้ครับว่าวันที่หนึ่งเหตุการณ์อันที่เป็นหมายสำคัญของการเริ่มต้นของ หนึ่งพัน ปี อ่านับจะได้เริ่มไหนก็พอในหนึ่งเทสโลนิกาบทที่สี่ข้อสิบหกวรรคแรกพี่น้องเด้ออ่าพอฮั่นเนาะอ่าพระเยซูเสด็จมาในโลกเป็นครั้งที่สองเอาจะถ้าจะเลี้ยงไปเป็นยังไปยังก่อนนะอ่าอ่าองค์ผู้ผู้เป็นเจ้าเสด็จมาจากสวรรค์ การมาปรากฏพระกายของพระคริสต์เป็นหมายสำคัญแสดงถึงการเริ่มต้นของชีวิตนิรันดร์ นั่นคือเริ่มต้นนับวันที่หนึ่ง ของการไปอยู่สวรรค์อ่า เพิ่มเติมสำหรับที่พระเยซูเสด็จมาในโลกที่แล้วที่ฮับเอาผู้เชื่อพระองค์ไปอยู่สวรรค์เนี่ยแล้วผู้ที่บ่เชื่อก็คือว่าคนที่ตายแล้วก็ยังอยู่ตายเหมือนเดิมในหลุมฝังศพอยู่หั่นสำหรับคนที่บ่ตายก็จะถูกไฟเผาผลาญเขาเพื่อถึงแก่ความตายอยู่ในโลกนี้นะครับและซาตานล่ะครับซาตานมันก็จะถูกจองจำถูกมัดไว้หมายความว่า ถ้าคนชอบธรรมทั้งหมดอยู่กับพระคริสต์ในสวรรค์และคนอาธรรมคนที่บ่เชื่อทั้งหลายตายหมดแล้วนะจะมีอะไรอย่างเหลือให้ซาตานทำงานล่ะมันก็บ่มีแล้วครับมันบ่สามารถล่อลวงไผได้แหมละโลกนี่ก็ล่างว่างเปล่าซาตานจะถูกมัดถูกจองจำอยู่อย่างโดดเดี่ยวในโลกนี้ครับมันจะถูกมัดโดยสภาพการเหล่านั้นพี่น้องครับนั่นระยะเวลาพันปีเนาะพอพระเยซูมาฮับลูกหลานผู้เชื่อพระองค์ปุ๊บเนี่ยจะขึ้นไปสวรรค์เนี่ยไฟก็จะตกลงมาเผาผลาญคนที่บ่เชื่อพระเจ้าน่ากลัวครับส่วนซาตานที่อยู่ในโลกนี้ที่มันล่อลวงคนอื่นๆนี่นะ มันก็จะถูกมัดแล้วก็จะอยู่ในโลกนี้ครับกำหนดระยะเวลามัน หนึ่งพัน ปีครับและคนที่ตายแล้วที่บ่เชื่อและคนที่กำลังถูกไฟเผาน่ะก็จะถูกฝังอยู่ในโลกนี้ หนึ่งพัน ปีอ่าเอาเข้าใจง่ายๆกันเนาะ ระหว่าง หนึ่งพัน ปีอ่าในระหว่าง หนึ่งพัน ปีโลกนี้จะมีสภาพเป็นจะได้พอในพระธรรมเยเรมีครับเปิดในพระธรรมเยเรมีบทที่สี่ข้อสามสิบสามครับพี่น้องครับ สภาพของโลกนะในระยะพันปีนี่นะครับท่านเยเรมีบันทึกว่าข้าพเจ้าพอแผ่นดินโลกเป็นที่ร้างและว่างเปล่าช่วงพันปีนะครับหลังจากที่เขาขึ้นไปอยู่สวรรค์นะครับโลกนี่ร้างและว่างเปล่าบ่มีอย่างเลยครับบรรดาคนที่บ่เชื่อพระเจ้าคนอธรรมจะอยู่ไหนนะตะกี้ผมพูดแล้วแต่ว่าจะย้ำโดยพระคัมภีร์เนาะ พอในพระธรรมวิวรณ์บทที่สามข้อห้าวรรคแรกเนี่ย และก็พระธรรมเยเรมีบทที่ยี่สิบห้าข้อสามสิบสามพี่น้องเหล่านั้นนะครับอย่างที่ผมบอกนะครับคนอธรรมนะครับติดตายแล้วก็ถูกฝังอยู่นั่นนะจนกว่าจะครบ หนึ่งพัน ปีที่ผู้ที่ชอบธรรมไปอยู่สวรรค์นะครับแล้วก็ผู้ที่ถูกประหารในวันนั้นจะมีนักขนาดครับพี่น้องพระคัมภีร์บอกว่าโอ้เหมือนกับเม็ดทรายนะก็จะบ่ได้มีการเอาไปขว้างไปฝังอย่างครับเพราะต่างคนต่างกระตายมันก็ตายอย่างนั้นมันก็กลายเป็นดินเป็นนั่นไปไฟเผาไปหมดอะครับเนาะแต่ว่าเขาเหล่านั้นก็จะบ่มีการคร่ำครวญหรือการรวบรวมหรือฝังไว้นะมันเป็นพระคัมภีร์บอกว่ามันเป็นเหมือนมูลสัตว์อะครับนะหรือว่าเหมือนขี้งัวขี้ควายโอ้ยไงนะมันจะอยู่พื้นดินน่ะมันก็จะสลายไปเองอ่าสำหรับคนที่ถูกไฟเผาเนาะและซาตานมันเนี่ยยังอยู่นะครับตะกี้ผมบอกไปคร่าวๆตอนนี้จะเอาข้อคัมภีร์มายืนยันนะครับซาตานเนี่ยยังอยู่วิวรณ์บทที่สามข้อสองข้อสามครับพี่น้องครับ มันจะถูกมัดไว้ในโลกนี้ตีร่างเปล่ามันจะถูกมัดอย่างที่ผมว่านะเป็นเวลา หนึ่งพัน ปี มันจะบ่มีอะไรอย่างที่มันเนี่ยละมันจะหลอกลวงมันจะจุมันจะอย่างคนก็บ่ได้ละ เพราะคนชอบธรรมก็ไปอยู่สวรรค์หมดละ และคนที่บ่เชื่อพระเจ้าก็ถูกไฟถูกเผาถูกฝังไว้ให้หมดละเออมันจะมันมันจะอยู่คนเดียวมันน่ะพันปีเออในเวลานั้นท่านและบรรดาคนชอบธรรมแต่เนี่ยยังอยู่ผมบอกหลายครั้งว่าไปอยู่สวรรค์แต่เอาข้อคัมภีร์ยืนยันเนาะวิวรณ์บทที่สามข้อสี่และข้อหกเนอะ นะครอบครองร่วมกับพระเยซูนะคนชอบธรรมหรือผู้เชื่อพระเจ้าลูกหลานพระเจ้าจะไปครอบครอง บนสวรรค์กับพระเยซู หนึ่งพัน ปีนะครับนอกจากนั้นคนชอบธรรมคนที่เชื่อพระเจ้าจะ ช่วยพระเยซูในการพิพากษาพิจารณาโดยคือเป็นตุลาการในการช่วยตี การพิพากษาเพราะการที่พระองค์เสด็จขึ้นไปสู่สวรรค์เอาจะเห็นหูต่อไปว่าพระองค์จะเริ่มพิพากษานะเปิดห้องว่าการพิพากษาอ่า นะครับความจริงการพิพากษาก่อนการเสด็จกลับมานั้นมันก็เกิดขึ้นก่อนละ จะจะฮู้ว่าไผจะได้ขึ้นสวรรค์บ่ได้ขึ้นสวรรค์เมื่อพระเยซูเสด็จมาครั้งที่สองนะพระองค์ได้พิพากษาไปแล้วนะครับ ก่อนที่พระองค์จะเสด็จมาครั้งที่สอง แต่เมื่อไปอยู่สวรรค์พันปีนะเอาจะครอบครองกับพระเยซูแล้วก็จะช่วยพระเยซูในการพิจารณาพิพากษาตัดสินความของหมู่หมู่เฮานี่แหละว่าเฮาขึ้นไปจะอธิบายให้ชัดเจนนะครับให้ให้กระจ่างขึ้นนะครับเนาะ ท่านจะได้เข้าสู่การเป็นหุ้นส่วนร่วมกับพระคริสต์ครอบครองและพิจารณาพิพากษาร่วมกับพระองค์การมีส่วนในการพิพากษานั้นมันจะมีความหมายอยู่นะครับนะพี่น้องเนาะ แม้นว่าการพิจารณาความคดีของศาลทุกวันนี้ในโลกเนี่ยนะ มันจะมีสองประเภทอาจารย์อธิบายเข้าใจเนาะ ว่าเขาไปอยู่ในพิพากษาจะได้เนาะ ในโลกเนี่ยมีการพิจารณาความในในศาลเนี่ยจะมีอยู่สองประเภทคือหนึ่งการพิจารณาเพื่อตัดสินว่ามีความผิดหรือบริสุทธิ์ มีความผิดหรือบ่ผิดเนี่ยหนึ่งนะ สองการพิพากษาพิจารณาเพื่อตัดสินลงโทษครับ เมื่อผิด ก็ต้องลงโทษว่ากี่ปีปั๊บต่อได้จ้าเนาะ แต่ถ้าบริสุทธิ์หรือว่าบ่ผิดก็ต้องชดเชยต้องปล่อยต้องอะไรอย่างจะได้ก็ว่าไป มันก็มีสองลักษณะเนี่ยในโลกนี้เนาะเหตุพระเจ้าต่ออันผู้ทรงสามารถอ่านจิตใจของมนุษย์ได้พระองค์จึงทรงพิจารณาตัดสินและพิพากษาก่อนการเสด็จกลับมาครั้งที่สองของพระองค์ว่าผู้ใด พ่องที่จะได้รับชีวิตนิรันดร์ที่ผมพูดเมื่อกี้เนาะ มีไผ่พ่องที่จะได้ความตายนิรันดร์มีสองกรรมนะพี่น้องครับได้รับชีวิตนิรันดร์กับตายนิรันดร์อ่า นะครับแต่พระเยซูจะทรงให้เรามีส่วนร่วมกับพระองค์ในการตรวจดูหนังสือบันทึกนั้นนี่คือโอกาสของเราที่ได้หันว่าพระองค์บ่ได้ทรงมีความผิดพลาดเลยพระองค์ทรงยุติธรรมคือว่าเมื่อเราไปอยู่ข้างบนเนี่ยพระองค์จะเอาผลของการพิพากษาก่อนที่พระองค์จะเสด็จกลับมาครั้งที่สองให้เราไปตรวจสอบไปดูเหมือนกันเราอาจจะสงสัยว่าคนนั้นก็เป็นคริสเตียนแล้วจะได้บัดได้ขึ้นมาญาติเฮาคนนั้นคนนี้พ่อแม่เฮาหรือใครก็ตามที่ใกล้ชิดที่เฮาเจ้าก็เปิดก็เป็นคนดีแล้วเปิดก็เป็น คนที่เชื่ออยู่นะเปิดจะได้บ่ขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยจะได้ไปเปิดพอในหนังสือที่บันทึกไว้อะครับ เนาะเพื่อจะยืนยันว่าพระองค์นั้นทรงยุติธรรม ท่านจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับพระเจ้าในเรื่องอย่างพ่องก็เรื่องความยุติธรรมเรื่อง ที่พระองค์ทรงได้ทำการพิพากษาก่อนนั้นนะอย่างถูกต้องแล้วนะครับ ทีนี้เมื่อพระคัมภีร์กำหนดว่าพันปีแต่ทีนี้เมื่อกำหนดว่าพันปีมันจะต้องมีวันสิ้นสุดด้วยนะอ่าเมื่อเวลาสิ้นสุด หนึ่งพัน ปีเหตุการณ์อันยังเป็นเครื่องหมายของการสิ้นสุดระยะเวลา หนึ่งพัน ปี พอในพระธรรมวิวรณ์บทที่สามข้อห้าครับเปิดไปครับพี่น้องครับวิวรณ์บทที่สามข้อห้า เอาละครบ หนึ่งพัน ปีปุ๊บวิวรณ์บทที่สามข้อห้าบอกว่าการเป็นขึ้นมาจากตายครั้งแรกของคนอธรรม คนอาธรรมหรือคนที่บ่เชื่อพระเจ้าเขาจะฟื้นขึ้นครับเมื่อครบ หนึ่งพัน ปีนะเขาจะฟื้นขึ้นทั้งคนติดตายก่อนหน้าที่พระเยซูเสด็จกลับมาครั้งที่สองและคนติดตายที่ถูกไฟเผาผลาญคนทั้งหมดจะฟื้นขึ้นอ่าพอต่อไปครับวิวรณ์บทที่สามข้อที่สามและก็ข้อเจ็ดซาตานมันจะถูกปล่อยออกจากที่คุมขัง พระเจ้าจึงให้ทูตสวรรค์ของพระองค์เปิดกุญแจที่โซ่ที่มัดซาตานออกมันจะถูกปล่อยไปน้อง อันที่หนึ่งคือคนที่บ่เชื่อพระเจ้าฟื้นถึงหมดอ่าอันที่สองซาตานถูกปล่อยอ่านะครับและอันที่สามครับวิวรณ์บทที่สามข้อแปดเมื่อถูกปล่อยแล้วมันจะเนี่ยอะไรไปน้องโอ้มันได้โอกาสละและก็คนติดตายนักๆนั่นน่ะที่บ่เชื่อพระเจ้าก็ฟื้นละโอ้มันจะต้องทำอะไรอย่างมันไม่ยอมแพ้นะ ซาตานจะออกไปล่อลวงประชาชาติต่างๆทั้งสี่ทิศ คือมาชุมนุมกันเมื่อทำเพื่อทำสงครามมันนักเหมือนกับเม็ดทรายติดทะเลพี่น้องเขากำขึ้นมาหน่อยเดียวเขานับแบบแปะแล้วพี่น้องเม็ดทรายนะ แต่พระคัมภีร์บอกว่าคนที่ฟื้นขึ้นมาที่ซาตานจะออกไปหล่อลวงเขานั่นน่ะกับบรรดาประชาชาติพดน่ะทั้งสี่ทิศนั่นน่ะมันนักเหมือนเม็ดทรายที่ทะเลครับเป็นนกมันนักขนาดไหนโมเนาะแสดงว่าฟื้นก็มันนักขนาดไหน นะครับและก็จะมีเหตุการณ์อันนี้ต่อไปคือว่าวิวรณ์บทที่สิบเอ็ดข้อสองบอกว่านครเยรูซาเล็มใหม่ที่บริสุทธิ์นครบริสุทธิ์นะจะเลื่อนลอยมาจากสวรรค์และจากพระเจ้านครนี้เตรียมพร้อมแล้วเหมือนเจ้าสาวแต่งตัวไว้ สำหรับสามี นครเยรูซาเล็มใหม่พี่น้องถึงอยู่บนสวรรค์เป็นเมืองหลวงเนาะ จะลอยมาจากสวรรค์ครับแล้วก็จากพระเจ้าด้วยนะจะมาตั้งอยู่บนโลกนี้อ่าแล้วพร้อมแล้วอ่ะพร้อมแล้วครับที่ลงมานะครับเหมือนกับเจ้าสาวแต่งตัวไว้พร้อมสำหรับการแต่งงานกับสามีพระคัมภีร์บอกเปรียบเทียบอันเนาะพี่น้องครับถ้าพอต่อไปนะวิวรณ์บทที่สามข้อแปดข้อเก้าเมื่อซาตานรวบรวมประชาชาติแล้วจะยกขบวนมันออกไปถึงหมดทั่วโลกนั่นแหละล้อมกองทัพของธรรมิกชนและนครบริสุทธิ์ไว้ พี่น้องครับเฮาจะลงมาในโลกนี้พร้อมกับพระเจ้าเฮาเนี่ยได้ชื่อว่าเป็นธรรมิกชนแล้วก็นครเยรูซาเล็มใหม่ก็มาตั้งเออเอาจะลงมาในโลกนี้ครับเนาะเอาจะลงมาอุ้ยง่ายมันครบพันปีละต้องลงมาละเนาะซาตานน่ะจะปาคนที่ว่านักเหมือนเม็ดทรายถึงหมดน่ะจะมาทำสงครามอ่ะครับกับธรรมิกชนคือหมู่เฮาอ่ะ ที่เชื่อพระเจ้าเนาะ นักขนาดนะแล้วมันมันล้อมหมู่เฮาแล้วก็ล้อมนครบริสุทธิ์ก็คือเยรูซาเล็มใหม่ไว้ แต่พี่น้องครับขอบคุณพระเจ้าครับไฟจากสวรรค์จะตกลงมาเผาผลาญเขาถึงหมดจะบ่ฮื้อเหลือเลยครับทีนี้อันนี้เป็นการตายครั้งที่สองของเขาแล้วครับทีนี้ของคนที่บ่เชื่อเนาะพอเพิ่มเติมครับวิวรณ์บทที่สามข้อเก้าข้อสิบข้อสิบสี่สิบห้า อ่าเมื่อมันมาล้อมไฟมาเผาผลาญแล้วเนี่ยมันจะเป็นจะได ซาตานถูกโยนลงไปบึงไฟและกำมะถัน มันจะไปปะกับคนที่สอนเทียมเท็จอยู่ที่หั่นคนที่บ่เชื่อคนอย่างจะอยู่หั่นจะถูกละลมานก่อนหน้าลั่นนะครับ ความตายและแดนคนตายจะถูกโยนลงไปในบึงไฟคือความตายครั้งที่สองของเขาตะกี้เขาฟื้นครั้งแรกอันนี้เหตุการณ์นี้คือเขาตายครั้งที่สองตายครั้งแรกนั่นคือตายตอนที่เขาตายอยู่ในโลกนี้ยังพระเยซูยังบ่เสด็จมา แล้วก็คนอื่นๆที่บ่เชื่อนั่นก็ตายแหมที่พระเยซูเสด็จมาครั้งที่สองแล้วก็ไฟก็เผาผลาญแต่นั่นคือตายครั้งแรกเขาหลังจากครบพันปีเขาก็จะฟื้นขึ้นมาและหลังจากนั้นเขาจะทำสงครามถูกมารซาตานล่อลวงเขาก็จะถูกไฟเผาผลาญอันนี้คือการตายของเขาครั้งที่สองครับพี่น้องครับดูต่อไปครับพระธรรมวิวรณ์บทที่ยี่สิบเอ็ดข้อหนึ่ง พี่น้องครับเหตุการณ์จะเป็นที่ละ เมื่อไฟเผาผลาญเขาถึงหมดเขาถูกโยนลงไปพร้อมกับซาตานที่บึงไฟนรกหรือไฟกำมะถันวิวรณ์บทที่ยี่สิบเอ็ดข้อหนึ่งบอกว่าฟ้าสวรรค์ใหม่แผ่นดินโลกใหม่อาจจะเกิดขึ้นแทนฟ้าสวรรค์เดิมและโลกเดิม ทะเลจะบ่มีต่อไปแล้วพี่น้องครับคือโลกเขาณปัจจุบันเนี่ยบ้านเขาแท้ๆอยู่นี่ครับพี่น้องโลกที่เขาอยู่ที่พระเจ้าสร้างมาแต่แรกเนี่ยครับ แล้วก็สร้างอาดัมอีวานั่นนะครับคือเขาอยู่ในสวนเอเดนน่ะ โลกเนี่ยคือเอเดนที่จะเกิดขึ้นในอนาคตหลังพันปีและเขาจะอยู่นินิรันดร์เขาจะไปอยู่สวรรค์ที่ณปัจจุบัน หนึ่งพัน ปีครับพี่น้อง หลังจากนั้นแผ่นดินสวรรค์ใหม่โลกใหม่จะมาแทนโลกเก่านะครับโลกเดิมฟ้าสวรรค์เดิม บ่มีทะเล นะครับมีแต่ความชื่นชมยินดี นะครับพวกมารซาตานคนที่บ่เชื่อก็ถูกทำลายไปหมดละมีแต่พระเจ้าที่สถิตอยู่กับเฮาตลอดไปนิรันดร์กับผู้เชื่อพระองค์ในโลกนี้นะครับ พี่น้องครับอันนี้คือเรื่องพันปีของท่านที่อยู่กับพระองค์ที่บนสวรรค์นะครับอันนี้พี่น้องต้องถามตัวท่านเองละถามตัวเก่าละ ว่า พี่น้องกำลังเฝ้ารอที่จะมีชีวิตนิรันดร์กับพระเยซูคริสต์อยู่ก่อ สิ่งแรกที่พี่น้องอยากจะบอกกับพระเจ้าคืออะหยัง และพี่น้องหวังว่าจะได้ไปพบไผ่ที่หั่นพ่อง อันนี้คือ หนึ่งพัน ปีนั่นนะอันนี้ยังบอกอู้ถึงว่าหลังพันปีเนาะ แต่หลังพันปีอ่ะก็จะอู้ผมได้อู้เพิ่มเติมไปน้อยละอ่าแต่เขาก็จะได้ศึกษาต่อไปเพราะอันขอพี่น้องเตรียมตัวครับพี่น้องครับ เหตุการณ์ต่างๆเหล่านี้พระคัมภีร์ได้พยากรณ์ได้บันทึกได้เขียนไว้หมดละและเกิดขึ้นจริงเหตุการณ์ที่ในพระคัมภีร์เดิมพยากรณ์เกี่ยวกับพระเมสสิยาอย่างต่างๆเกิดขึ้นมาแล้วหมดครับและเหตุการณ์เหล่านี้ก็บันทึกไว้จะต้องเกิดขึ้นแน่นอนครับบัจจัยกรรมจุกรรมอูกรรมโกหกเป็นความจริงครับเหตุการณ์เหล่านี้จะต้องเกิดขึ้นตามที่พระคัมภีร์ได้บันทึกไว้ครับพี่น้องครับก็ขอบคุณพระเจ้านะสำหรับตอนนี้ที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับนึกว่าพันปีเออเขาจะอยู่สวรรค์กับพระเยซูเนี่ยเขาจะเนี่ยหยังสำหรับคนที่บ่เชื่อจะเป็นจะได้สำหรับซาตานมันจะเนี่ยหยังถูกหยังมัดถูกหยังจะได้อ่าเมื่อครบพันปีแล้วเหตุการณ์เป็นจะได้นะผมบอกให้พี่น้องหมดแล้วครับตามที่พระคัมภีร์ได้บอกเนาะวันนี้ก็ขอบคุณพระเจ้าครับขอพระเจ้าอวยพรขอพระเจ้าสถิตอยู่นำพาพี่น้องฮือกระตือรือร้นฮือสนใจเอาใจใส่ในเรื่องราวของพระเจ้าในคำพยากรณ์ในสิ่งที่พระองค์ทรงต้องการให้ลูกหลานพระองค์นั้นพร้อมที่จะไปอยู่สวรรค์กับพระองค์ หนึ่งพัน ปีแล้วจะศึกษาเพิ่มเติมต่อไปในเรื่องต่อๆไปตัวนะครับก็ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกๆท่านครับสวัสดีครับ